สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา <coughs> เช้านี้ผมทำไอ้นี่ครับ ตัวบักเอฟครับ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบครับ นี่คือมิตซู TL-48 นะครับ อุ้ย นะครับ นี่แบกรถถังเลยนะครับ ถึงขั้นแบกรถถังเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะทำเก็บไว้ ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้ว เป็นมิตซูหัวเครื่องเป็นมือสองญี่ปุ่นก่อนนะครับ มิตซูบิชิ TL-48 เบนซิน2จังหวะ 48 ซีซีนะครับ แล้วก็ ลานดึงจะเป็นลานเบานะครับ เครื่องเนี่ยเขาใช้งานมาน้อย แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยก็ว่าได้นะครับ ทุกอย่าง คัดใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ เราก็เปลี่ยนถังเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อย ตัวนี้มีน้ำหนักนะครับ ผมว่าหนักเลยแหละ น่าจะอยู่ประมาณ ตีว่า 8-9 โลอ่ะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ มันรุ่นบู๊อ่ะนะครับสำหรับท่านที่แบบว่า จริงๆอ่ะมันมีคนถามผมเยอะนะ มีคนถามผมเยอะนะ ที่ร้านมีตัวใหญ่ แค่ไหนนะครับ มีที่ใครขายมาเล็กเกินไปอะไรเงี้ยครับ จริงๆตัวใหญ่เราก็มีครับ แต่เพียงแต่ว่า เราก็จะเก็บไว้ก่อน การเก็บไว้ก็คือว่ามันจะต้องรอเนื้อคู่ครับ ของพวกนี้มันจะต้องรอเนื้อคู่นะครับ ยังไม่ได้ด่วนขายนะ เพราะว่ามันมีมาน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หางเนี่ยผมเลือกที่จะชน R5 ให้นะครับ หางเป็นหางใหม่นะครับ ผมเลือกชน R5 ให้ก็เนื่องจากว่า เราจับพฤติกรรมของลูกค้าที่ซื้อเครื่องใหญ่ๆไปนะครับ ซื้อเครื่องใหญ่ๆไปเนี่ย แน่นอนเขาไม่ใส่ใบ 12 นิ้วอยู่แล้ว เราจึงเลือก R5 เนื่องจากว่า 1 มีความยาว 160 เซนก่อน อันดับ 2 ก็คือตัวประกับมันค่อนข้างใหญ่ ประกับตัวนี้ใหญ่ 3 แป๊บหนาขึ้นกว่าปกติจาก 1.5 มิลจะเป็น 2 มิล และที่สำคัญแกนเพลาด้านในจาก 8 จะเป็น 9 มิล แล้วเป็น 11 ฟัน ทีเนี้ยมันจะรองรับใบที่ใหญ่ ได้มากขึ้น เช่น 16 18 อะไรเงี้ยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเล่นเครื่องใหญ่ๆเขาจะ 14 ถือว่าน้อยสำหรับเขา เราจึงเลือกหางที่มันค่อนข้างแข็งแรง เพื่อเอาไปรองรับใบ 16 หรือ 18 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไป ได้ แต่ว่า ถ้าเกิดเราเอาหางที่มันบางกว่านี้ มันจะมีอาการสั่นแน่นอน ถ้าเกิดไปใส่ใบใหญ่ๆนะครับ เราจึงเลือกแบบนี้ให้ คันเร่งเราก็จะใส่เป็นสีน้ำเงินให้นะครับ หัวเกียร์ก็ยังหอม ยังคิดว่าจะไม่ใส่น้ำมันนะครับ มันเสร็จหมดแล้ว คงจะไม่เติมน้ำมันนะครับ ก็ตั้งไว้อย่างนี้ก่อน นะครับ มันเสร็จหมดแล้ว นะครับใหม่ ได้ใหม่เลยแหละครับไม่ต้องไปลุ้นว่า มันจะพังเร็วๆวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าทุกอย่างเราจะทำให้มันใหม่หมดเลยนะครับแต่ว่า โดยรวม ตัวเครื่องเองก็มาเป็นมือสองญี่ปุ่นนั่นแหละครับ แต่ ร่องรอยถลอกนิดๆหน่อยๆมีในตู้นะครับเพราะมันทับกันมาแต่ว่าไม่ถึงขั้นกับ น่าเกลียดหรือว่า ตีสภาพตอนนี้คือ90กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ95ถ้าชนหางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ของแถมที่ตั้งใจนะครับตั้งใจว่าจะแถมใบมีดอะตอมใบวงกลมนะครับแต่เป็นแฉกอีกแบบหนึ่งที่ติดตั้งในมารุยาม่า นะครับแล้วก็สายสะพายนี่คงจะต้องเป็นอย่างดีไปเลยนะครับเป็นป่าคู่อย่างดีไปเลยแล้วก็ ถามผมว่าจะขายเท่าไหร่ ผมน่าจะวางที่ 8,500 นะครับวางจำหน่ายที่ 8,500 เนื่องจากว่า ต้นทุนหัวก็มาแพงหางก็แพงนะครับแล้วก็เราก็ เก็บรายละเอียดให้อีกนิดหน่อยของแถมก็แพงนะครับ ก็เอาไว้สำหรับมีเนื้อคู่นะครับท่านที่ ชอบแบบว่า ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับมิซูก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้48ด้วยนะครับ มิซู43ยังว่าแรงอันนั้นได้48 ลานดึงเบาด้วยนะครับ ดูคือแน่นปึ๊กเลยนะครับ แน่นปึ๊กเลย โอ้โหดึงกันหัวที่หัวต่ำกันเลยนะครับนี่ยังไม่ได้แว็กซ์นะครับเรายังไม่ได้แว็กซ์เพิ่งทำเสร็จประกอบเสร็จเมื่อสักครู่ นะครับก็เอามาให้พี่ๆชมดูก่อน ก็เผื่อใครชื่นชอบนะครับชื่นชอบตัวใหญ่ๆไฟกระพริบแบบนี้นะครับ เป็นเจ้าของได้ที่ 8,500 นะครับก็ถ้าเกิดราคามันแรงเกินไปก็ ลองพิจารณาตัวอื่นๆดูครับก็เราก็ยังมีตัวเล็กกว่านี้ในราคา 6,500 5,500 4,500 3,500 มีครับมันก็ไล่ลงไปตามขนาดของเครื่องยนต์นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็จะทำเสร็จแล้วก็จะซีลเก็บไว้เลย ต้องขออนุญาตไม่ได้ฟังเสียงก็เนื่องจากว่า ยังไงมันก็ติดแต่ว่าผมไม่อยากจะใส่น้ำมันแล้วก็เอาไปเก็บไว้อย่างเงี้ยครับรอมีเจ้าของก่อนเราค่อยเอาออกมาเทสนะครับ เดี๋ยวก็จะแว็กเสร็จแล้วก็จะซีลเก็บไว้นะครับก็เอามาให้พี่ๆชมกันว่า TL-48 ในวันหนึ่ง ที่ถังไม่สวยถังแตกถังเอียงข้างเราก็จัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยเลยตัวนี้นะครับสวยเลยมีน้ำหนักพอสมควรนะครับหนักกว่า 411 ไปนิดนึง ถ้าเราแบก 411 ผมว่าอารมณ์คล้ายๆกับ GX35 น้ำหนักนะคล้ายๆกับ GX35 ถ้าแบกจาก GX35 ได้ก็ตัวนี้ก็ได้สบายครับพอๆกัน นะครับ อ่ะ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีไลฟ์สดก็จะมีประมูล มือหนึ่งนะครับเป็นเครื่องตัดหญ้า TU43 นะครับถังบน ของมาเทศสนับสนุนมานะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ยังมีสวยๆอีกหลายรายการเลยนะครับ ขอบคุณนะครับไว้ติดตามกันครับสวัสดีครับ